ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็มาให้ช่างเขา ช่วยเปลี่ยนนะครับชุดสายพาน กับลูกนะครับ พอดีไม่มีบล็อก นะครับ อาการนะครับนี่ ดังนะครับ นี่ เบิกอะไร Honda มานี่นะครับไอ้นี่เป็น ของแทนมั้งใช่ไหมพี่ บางตัวว่ามี
น็อ ตสองตัวเสีย หาย
น็อตมีอยู่พี่
หาใส่นะ
น็อตมี
ใส่น้ำมันเครื่องไทยน้ำ
เบอร์8
ไม่ทะลุก็ดีแล้วเนี่ย เริ่มจะใส่ตรงนี้
นั่นเห็นบอก เบอร์8
ตรงกลางแล้วก็ไม่ได้ ตรงกลาง
มันต้องเอานี้ออกยัง
บอ นี่ตรงกลาง
ออกแล้ว
ตรงกลาง
เขาออกได้เลย อ๋อตัวนู้นเนี่ย อ๋อคันสตาร์ทไม่ต้องออกใช่ไหม ติดอยู่นะ โอเค ช่างมีไปครบ เนี่ยมันต้องใช้ตอนสั่นนี่นะฮะ ไม่ออก
งานเฮาอย่างนี้บ่เอาบ่
ซ้ายนะออกซ้ายนะ โดนดิ <laughs>
ร้อยหน่อยพี่
เห็นบ่ ต้องใช้บล็อกลมเด้อ บ่ออกเด้อ ออกซ้าย ตัวนั้นน่ะ ออกซ้ายเหมือนกัน นี่เบอร์19เนาะ ตัวนั้นเบอร์อะไรนะพี่ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอ๋อเบอร์22นะครับ
โอ้จะถ่ายทำเองเนี่ย
ตายลงยูทูบ
ความรู้ความรู้
นะครับ
นี่นะครับอ๋อก็ใส่ได้เลยนะ
โอ้ถ่ายมันเครื่องหน่อย
อ๋อก็ใส่ไม่ยาก ไม่มี mark เบอร์อะไรนะพี่ใส่วางเดียวฮะ
โอ้โห ไปอย่างเดียว เก่าแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่นะ ไม่ไหวก็ต้องใช้ไปก่อนพี่ ซื้อมือสองเข้ามา <laughs> ตามสภาพ
เปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนชามดีกว่ามั้ง
เหรอ อ๋อมันดังที่ชามตัวนี้ด้วยเหรอพี่
ตามไปแล้ว
อ๋อ
ตามสภาพซื้อรถมือสองมา
เก็บไว้ใช้ได้
อันนี้เก็บไว้ใช้ได้อยู่เนาะโอเค
เม็ดไม่เป็นไรเลย
อ๋อเม็ดไม่เป็นไรนะ อ๋อต้องเปลี่ยนชามตัวนี้นะ
ตามไปแล้ว
โอเค นี่บล็อกลม
เนี่ยเจ้าซื้อแบบเขาเนี่ย
ต้องใช้บล็อกใหญ่นี่แหละ
พอพอพอ
เป่าฝุ่นก่อน ทางก่อนก็มาถ่าย ร้านข้างใน ร้านเป็นลูกปืนรถนะ เยอะ <laughs> หลบคน เก่าของแท้ตัวนี้ เก็บเม็ดไว้ ต้องเปลี่ยนชามมาดิเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ต้องเก็บตังค์ซื้อบล็อกลมไอ้บล็อกนี่แล้วเนี่ย
คือแบบเขานะ
โอเค อ๋อต้องทวงนะ เทคนิค บ่เคยใช้กัน
มันว่าสายพานมันคนละอย่างกัน
นี่ของเดิมนะครับ
เล็กกว่าโน่นตัวใหญ่กว่า
อ๋ออันนี้เล็กอันนั้นใหญ่ ไม่รู้ไป ร้านอะไรมอไซค์ก็ให้มาก็ <laughs> เอาตัว
ร้านนี้นะเราออกจากร้านนั้นมามันใส่ยังให้ก็แล้วแต่
ครับ ลองแหวน
เราต้องไปเปลี่ยนชามก็เปลี่ยนอันนั้นมา ที่ช่างบอก
เปลี่ยนถ้วยไหมนะ
มันไปแล้ว
ถ้วยรองเม็ด
หมดสภาพแล้ว
มีบล็อกลมก็จะง่าย <laughs>
เราทำ ได้สตาร์ทได้ป่ะ ใส่จาร์บีหน่อย
ได้ ต้องทำใจมือสอง หยอดน้ำมันให้หน่อยหยอดแล้ว แปดตัวยาว
ช่างหาน็อตใส่เพิ่มอีกสองตัว
สั้น เนี่ย นะ ยึดตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็สลับ เร็วจริงๆ
ดังเท่าไหร่
ก็ยังดังอยู่นะเนี่ย
ถามนี่มันดังเท่าไหร่ ดังเพราะอะไรช่าง
ลูกปืน
ดังลูกปืนไหม
ปืนเสียเหรอ
จะขับได้ปกติ
ว่าอะไรนะเปลี่ยนลูกปืน
ถ้ารำคาญก็เปลี่ยน
อ๋อต้องเบิกลูกปืนมาอีก
เป็นลูกปืน
นึกว่าดังไอ้ลูกไม่ใช่นะ แต่ว่าอันนี้หมดอายุแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยน
ว่า ขาดแล้ว นะ
เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะ
ไปหมดแล้ว
เบรกหน้าเลยหลัง
เราจะให้เปลี่ยนลูกปืนไหม
ก็ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งพี่
บอก
ต้องวิ่งไปเบิกอะไรไหม
รู้สึก
เขามีมั้ย
นี่
คงต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยแล้วมั้ง นี่ อ่ะ ดีมันดังก็กลัวสายพานด้วยแต่ก็เปลี่ยนลูกปืนอีกนะครับ โอเค
ปืนเสีย ตอนจะออกมาลูกปืนดังซี่เลยบ่
ฮะ
ดังบ่ล่ะตอนเอามา
ตอนเอามาไม่ได้ไม่ลองหมุนดูเลยพี่
ดังแหละเรามาก็ดังอยู่แล้ว
ดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วน่าจะดังอยู่แล้ว ไม่ผมไม่ได้ลองไง สตาร์ทแล้วขับดูไม่ได้เอารถมือหมุนดู
ขับออกมาเลยมันก็ดังอยู่แล้ว
หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ
เปลี่ยนชามทีเดียวเปลี่ยนลูกปืนพร้อมกัน
เปลี่ยนชามด้วยนะพี่ ครับ